สงครามสุกี้ เมนูสุขภาพดีแต่โซเดียมเกินโดส ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคต ให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต และขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรุ้งพิมพ์สุดา ปางวิภาศค่ะ สงครามสุกี้เดือดไม่หยุด ต้องยอมรับว่าตอนนี้ตลาดสุกี้หรือชาบูมีการแข่งขันที่ดุเดือดมาก พร้อมเปิดศึกเชิญชวนให้สายกินได้มาลิ้มลองกันแบบจุกๆ แน่นอนว่าหลายคนอาจมองว่าสุกี้เป็นเมนูสุขภาพที่ปรุงด้วยการต้ม แถมยังอุดมไปด้วยผักและเนื้อสัตว์ ไข่ มีพลังงานต่ำ แถมช่วยให้อิ่มท้องนาน แต่จริงๆอาจมองข้ามความอันตรายที่แฝงมากับน้ำจิ้ม และน้ำซุปที่อยู่ในเมนูสุขภาพนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าคนไทยได้รับโซเดียมจากการรับประทานอาหารมากถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อคนต่อวัน ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่องค์กรอนามัยโลกไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันถึง สอง เท่า ขณะที่คนไทยมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนป่วยด้วยโรคที่สัมพันธ์กับการบริโภคโซเดียม เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคไต โรคหัวใจ และหลอดเลือดสมอง ขอบคุณข้อมูล สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ สสส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ น้ำซุปสุกี้หนึ่งเสิร์ฟ ทานโซเดียมเข้าไปแค่ไหนกันนะ น้ำซุปแจ่วฮ้อน โซเดียม หกร้อยยี่สิบเก้า มิลลิกรัม น้ำซุปหม่าล่า โซเดียม หกร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม น้ำซุปน้ำดำ โซเดียม ห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิกรัม น้ำซุปต้มยำ โซเดียม ห้าร้อยสามสิบหก มิลลิกรัม น้ำซุปกระดูกหมูน้ำใส โซเดียม สองร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิกรัม น้ำซุปกระดูกหมูน้ำข้น โซเดียม สองร้อยสามสิบเก้า มิลลิกรัม จิ้มแต่น้อย ลดโซเดียมเกิน นอกจากน้ำซุปแล้ว ร่างกายเรายังได้รับโซเดียมจากน้ำจิ้มด้วย เพราะในน้ำจิ้มนั้นมีส่วนผสมของน้ำปลา ซอสปรุงรส มะนาวดอง ผงชูรส ซอสถั่วเหลือง และได้รับรสหวานกลมกล่อมจากน้ำตาลทราย น้ำเชื่อมฟรุกโตส เพิ่มกลิ่นหอมและความเข้มข้นด้วยน้ำมันพืช น้ำมันงา รู้แบบนี้แล้วต้องขึ้นคำเตือนตัวเองนะคะว่า ทุกครั้งที่คิดจะจิ้ม น้ำจิ้มเป็นเพียงแค่ดิปปิ้ง ช่วยเสริมรสชาติ จะจิ้มนิดจิ้มหน่อย พอแตะๆร่างกายก็รับไหว ไม่ถึงกับต้องซดน้ำจิ้ม ซดโซเดียมล้นเกินนะคะ ใครที่ทานเมนูสุกี้แล้วจิ้มน้ำจิ้มมากๆ จากที่คิดว่าเป็นเมนูลดน้ำหนัก เผลอๆอาจจะทำให้ตัวบวมและน้ำหนักขึ้น อีกทั้งยังเสี่ยงโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาวะไขมันพอกตับ โรคอ้วนและโรคไต แถมหากเป็นแล้วยังต้องใช้เวลารักษานาน และมีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่กว่าจะถึงขั้นนั้นมาลดความเสี่ยงด้วยการดูแลเรื่องพฤติกรรมการกิน พร้อมมองหาความคุ้มครองประกันสุขภาพไว้ก่อนนะคะ เอ ไอ เอ Health Happy ประกันสุขภาพเหมาจ่ายแบบเหมาเบิ้ลคุ้ม ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อรอบปีกรมธรรม์ เบิ้ลค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเป็น สอง เท่า เมื่อตรวจพบ หก โรคร้ายแรงยอดฮิต พร้อมยังสามารถรักษาแบบ โอ พี ดี ได้ สองพัน บาทต่อครั้ง สูงสุด สามสิบ ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์ เฉพาะแผน ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ เจ็บเล็กเจ็บใหญ่ก็สบายใจได้ด้วยวงเงินรักษาที่ครอบคลุม ผลประโยชน์สูงสุดเพิ่มเป็น สอง เท่าของจำนวนเงินเอาประกันภัย ในปีกรมธรรม์ที่ผู้เอาประกันภัยเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคร้ายแรง ตามคำนิยามที่กำหนดในบันทึกสลักหลัง และต่อเนื่องรวมเป็น สี่ ปีกรมธรรม์ โรคร้ายแรงหมายถึง โรคร้ายแรงตามคำนิยามของโรคร้ายแรงที่ได้รับความคุ้มครองภายใต้บันทึกสลักหลังผลประโยชน์ความคุ้มครองกรณีโรคร้ายแรง มีดังนี้ค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ โรคมะเร็งระยะลุกลาม การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ หรือปลูกถ่ายไขกระดูก และการผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ เอออร์ตา สนใจทำประกัน เอ ไอ เอ Health Happy กดติดต่อกลับเพื่อกรอกแบบฟอร์มให้ตัวแทนแนะนำแบบประกันที่เหมาะสมกับคุณตามลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรายการ iSay Sayhi แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้น สวัสดีค่ะ